เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็ก ไม่ได้อีก แต่เลยว่าจะเป็นอันนั้น ไอ้ทำลายอันนั้นสักหน่อย
Mustacho's dungeons, Max. Here his minions are present in great numbers.
เขาอยู่ในนี้แหละ มีการ
Keep your eyes open.
ใช้ เปิดดวงตาฟินิเทีย
Is Felix here?
Is near.
เขาต้องการนะ ว่าจะไปอันนั้นสักหน่อยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย หักไป หักไปเหมือนความเร็วแสง กี่โมงแล้วเนี่ย ไปด้วยดีกว่า เอาไปด้วย เพราะว่าข้างหน้าเราไม่รู้ต้องทำอะไรบ้าง โอเค เฮ้ย นะหมายแดงบอกเลย โอเค แสดงว่าการเอาไฟมาเนี่ย โอเค ล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปสอง อุ๊ไม่ทันถ้าใช้จอยนี้ไม่ทันบอกเลย ไป ใช้จอยมัน ไม่ทัน ไม่ทันจริงแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินไปเกินไปเฮ้ย double kill ว่ะ โอเคต้องเหยียบไว้ใช่ไหม ดึงสลัก ทัน ไม่ได้ไปดูห้องนั้นเลย ว่ะไอ้ที่ว่า
I'm coming, Felix.
ฉันกำลังไปฟิลิก ไม่ได้ดูห้องทางขวาเลย เหมือนรีบอ่ะเหมือนกูรีบไอ้สัส เฮ้ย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  อย่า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  ขอไปเถอะขอไปดีๆ กระโดด ตอนรับ โอเค ไปไต่ลง ไปแล้วทางนี้ใช่ไหม โอเคทางนี้แหละใช่เลย รีบครับ เฮ้ยมาวะ เล่นกับมุมกล้องดีวะเฮ้ย เล่นกับมุมกล้องดีวะเกมนี้ โอ้ โหเลยนะเนี่ย ว่ามันน่าจะถึงไม่ถึง โอ้ โอ้ย ลงได้ลงได้ลงได้ เราลงได้แม็กเราลงได้เออทางนั้นแหละเออเฮ้ยดีว่ะเล่นกับเกมบั๊กความบั๊กของเกม
Felix!
ฟิลิก นั่นไงจะโดนบูชายันแล้ว น่าจะโดนไปแล้วเรียบร้อย แม็กนี่แต่ละ เฮ้ยทางนี้มาได้วะ ขอมาแลกแป๊บนึงนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ถอน แต่สรุปว่าชิ้นส่วนนั้นก็ไม่ได้ ไป เอา ไป ทำไมได้เสียงนี้วะ เออ ตูม บูม โอเคน่าจะเป็นทางนี้แหละ โอเคสไลด์
Whoa! Max? Is that you?
อย่าเสียงดัง
Down here! I'll get you down.
อย่าเสียงดังดิ
Somehow.
มาดิครับ
Now let's get you down, Felix.
เดี๋ยวแป๊บนึง เห็นลูกตาวะ มันอดใจไม่ไหว มันอดใจไม่ไหวอ่ะเด็ดก่อน เอาก่อน โอเค แล้วก็ใช้ความหนัก มาวะ ไม่ได้แดก ไปก่อนนะ ตามโอ้โอ้ ว้าวว้าวอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบน มาดีมาดีมาปล่อยน้องกูอะทำไมอะ จีนว่ะ
Hi, stupid.
ให้เด็กโง่ อ๋อเด็กนักเรียนเหรอ
Let me get you out of this thing.
โอเคฉันจะพาออกไปจากที่นี่ เฮ้ย มันมาเลยกำลังเสริมว่ะ เวยเลยต้องไปแล้ว <laughs> สไลด์ไปอย่างนี้แหละ
Come on, let me out. You gotta wait a while, okay? I'll get you out. Don't worry.
I can't see.
I have your glasses. I just need to find a way to open the cage first.
น่าจะได้ตัดหลาย part เลยนะครับโอเค เป็นไรเดี๋ยวค่อยหั่น part เอา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ตามมาดีตามมาดี ตายแล้วหนึ่ง โอเค ค่อยๆผลักไป ไม่มึนหัวแบบฟิลิป ไม่มึนหัวหรอ รอก่อนแป๊บนึง
Sorry. Sorry.
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษได้ปะล่ะฮะ กูควรไปข้างหน้าก่อนหรือว่าอันนี้ทีหลังวะ เออกูเดี๋ยวมันไอตัวนี้ต้องไปข้างหน้าก่อน เพราะว่ามันจะได้กะระยะถูก ไป รอ โอเค เป็นพี่กูต้องมาก่อนดิเอา โอเคไปตามมาไอ้น้องรัก วู้ฮู้
Yes.
เบรกทัน โอเคขอคิดก่อน เฮ้ยไม่ใช่ตายแล้ววะ ลงมา โอเค delete edit อันนี้ต้องนำน้องต้องนำ เดี๋ยวไม่ไว้ใจ โอเคไม่ถึง
Max!
เอ้ยเดี๋ยว โอเค
Yes!
โอเคไปก่อนเลยนะน้อง โอ้ชา ไม่ข้ามอีก เอ้ยไม่ อย่าตายแล้วมั้งเนี่ย คัดซีนวะ โอเคเข้าใจ อันนั้น ไปก่อนเลยน้องรัก โอ้โห เก็บหนึ่งว่าจะเก็บสามสักหน่อย โอเค ไปเลย โอ้ยใจเย็นใจเย็น ฟิลิปแป๊บนึงนะขอยืม กงแป๊บนึง ต้องใช้วะ เฮ้ยแต่ว่า นะ ลูกตาน่ะ ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกนะบอกเลย มาใหม่มาใหม่ โอเค เกรงใจคนตัดต่อหน่อยครับผม
Take that! Bullseye!
ลองดูได้ถึงวะ ถึง
Sorry, Felix.
ถึงวะ ได้อันนี้เรานี้ได้ โอเค ไปต่อ ค่อยๆเขียน ตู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  ว้าว เอ้ยเอ้ย ตายน้องกู รอกูแป๊บรอกูแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รู้ไหมอันนี้คืออะไร ระเบิด โอ้ยลากยาก โอ้ยเฮ้ย เห็นอะไร รอก่อนนะฟีลิก ไม่แย่เลยไม่แย่ไม่เร็ว ถึงมาวะ ถึงหน้า ทางอะไรเอ่ยชิ้นส่วนอีกแล้ว
Another piece. Well done.
โอ้ 9 98 เออตามมา โอ้ต้องไปเหยียบข้างบนอีกอ่ะไป อ่าฮะขอดูหน่อยสิ ถึงไหม อือฮึ วู้ฮู้ สวัสดี มาตามมา คัดซีนอีกอะ โอ้ ลองไปดู แป๊บนึงนะฟีลิก โอ้ โอเคใช้เมาส์คีย์บอร์ดก่อน ได้วะ
Sorry, Felix.
ขอโทษนะฟิลิก sorry ฟิลิก 63 โอเค cutscene ต่อเลย
Going no further?
จะไปไหนเหรอเด็กน้อย
Should I thank you for your help, Max?
เธอเหมือนแกจะให้ฉันช่วยนะแม็ก
See you never.
โอเคมาเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
Beast! Finish him!
No!